ว่าจะเอาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือคุณหญิงกัลยาโสภณพานิช มาเป็นหัวหน้าพรรค ถ้าปรับเปลี่ยนรอบนี้ แล้วแม่นยำในยุทธศาสตร์ ควบคู่กับยุทธศาสตร์ของชาติ พรรคประชาธิปัตย์ก็จะกลับฟื้นคืนมา เป็นเช่นเดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์ ผมพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์หลายคลิป และผมเรียนย้ำสมาชิกและคนในพรรคประชาธิปัตย์หลายต่อหลายครั้ง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมสั่งให้ ชี้แจงในที่ประชุมสส ในการประชุมครั้งหน้า แล้วก็ประการที่สองถ้ามีสมาชิกเข้าชื่อกัน ร้องให้ตรวจสอบ หรือสอบสวนตามข้อบังคับพรรคผมก็จะดำเนินการตามนั้นครับ
ตรงนี้โทษต้องยังไงคะเพราะประชาธิปัตย์ก็โทษถึงขั้นขับออก
ก็ เมื่อมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการแล้วก็ให้เป็นไปตามข้อบังคับพรรค แม้ว่าการโหวตเลือกนายกจะเป็นเอกสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าข้อบังคับพรรคมันก็มีอยู่นะครับอันนั้นไม่ขอตอบล่วงหน้าแต่ว่าถ้ามีสมาชิกยื่นมาผมก็จะดำเนินการนะครับ
ในส่วนของ
สำหรับท่านชวน ท่านได้ขอต่อที่ประชุมแล้วว่าท่านจะขอโหวตไม่รับไม่เห็นชอบนะครับซึ่งที่ประชุมก็ไม่มีใครขัดข้อง
แล้วในส่วนของ16คนเขาได้แจ้งกับหัวหน้าไหมคะหลังโหวตไปว่าเหตุผลในการโหวตนี่คืออะไร
ไม่ได้แจ้งครับ ผมก็ไม่ทราบ
นะคะ
แล้วก็ผมเรียนเลยในฐานะรักษาการหัวหน้าพรรค ผมยืนคำเดิม ว่า ในนามพรรคเนี่ยพรรคยังไม่เคยมอบใครไปเจรจาเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองใดทั้งสิ้นจนถึงขณะนี้ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมยืนยันตลอดว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมขอเรียนตรงนี้ก็คือประชาธิปัตย์มีศักดิ์ศรีเนี่ยครับ เราเคยเป็นทั้งรัฐบาลเคยเป็นทั้งฝ่ายค้านจะเป็นอะไรก็เป็นไม่มีปัญหาแต่เราไม่เคยเป็นพรรคอะไร นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเราต้องชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ
ตรงนี้กับผลที่ตามมาก็คือมันยิ่งจะแบบ แย้งกันหนักแตกแยกกันหนักจากในเรื่องขัดแย้งในเรื่องการเลือกหัวหน้าพรรคแล้ว ตรงนี้มันจะทำให้การทำงาน หรือถ้าอยู่กันไปมันจะทำงานร่วมกันได้ไหมคะ
ผมตอบล่วงหน้าไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งก็คือ พรรคก็จะต้องอยู่ นั่นคือสิ่งที่ อย่างน้อยตัวผมเนี่ยผมคิดว่าความเป็นพรรคเนี่ยสูงสุด นอกจากประชาชนนะครับที่เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนพรรคก็ต้องอยู่เพราะว่าพรรคเป็นองค์กร นะครับ
เรื่องนี้จะยิ่งทำให้พรรคประชาธิปัตย์ยิ่งฟื้นฟูยากขึ้นไหมคะ
อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตไม่เป็นไร ในสถานการณ์นี้ก็ต้องดำเนินการในสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับพรรคผมยืนอยู่ตรงจุดนี้ นะครับว่า ค้านจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเข้าใจว่าต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีเสียงมากที่สุดในฝ่ายค้านครับ
เล่าให้ฟังเนี่ย <coughs> วันที่ 21 สิงหาคมเนี่ยเป็นวันที่ประชุมพรรคบ่าย 2:30 น.ผมนี่ตีรถมาจากตรังนะ ตี 4 <laughs> ผมตี 4นะผมตีรถมาจากตรัง เพื่อให้ทันการประชุม ตอนบ่าย 2:30 น.เพราะว่า ผมไม่อยากให้ ขัดกับมติพรรค เพราะว่าคุณเดชอิศเขาพูดไว้ก่อนแล้วว่าถ้าใครที่ขัดมติพรรคให้ลาออก ผมไม่อยากลาออก ครับ ในที่ประชุมก็ บรรยากาศก็ดีครับ เพราะว่าคนแรกที่แจ้งก็คือ ท่านพลตรีสุรินทร์ปาลาเร่ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ ท่านก็บอกที่ประชุมว่า ประชาธิปัตย์ไม่ได้ร่วมรัฐบาล ดังนั้น ต้องลงมติไม่รับ ประเด็นก็เลยมาพูดกันว่าวิธีลงมติไม่รับ จะใช้วิธีงดออกเสียงหรือจะใช้วิธีอย่างไร ไม่ได้พูดเรื่องอื่น มีบางท่านก็ พูดเหมือนกันทำนองว่า อยากเป็นรัฐบาล มีบางท่านแต่ว่าก็ไม่เป็นประเด็นประเด็นก็พูดกัน หลักๆก็คือ จะใช้วิธีงดออกเสียงหรืออย่างไร ท่านหัวหน้าจุรินทร์นะ เป็นคนบอกที่ประชุมว่า ในระบอบประชาธิปไตยในระบบเราเนี่ย เมื่อมีรัฐบาลก็ต้องมีฝ่ายค้าน เพราะนั้นเมื่อเราไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน อย่างอันนี้คือประเด็นหลักๆนะครับ สำหรับผมก็เลยขออนุญาตที่ประชุมว่า ผมบอกที่ประชุมผมใช้คำว่าสำหรับผมส่วนตัวนะคนอื่นไม่เกี่ยว ผมขออนุญาตที่ประชุมว่าผมขอลงมติไม่รับ ผมให้เหตุผลว่าเพราะว่า ผมก็สู้กับ พรรคการเมืองเหล่านี้ตั้งแต่ไทยรักไทยเพื่อไทยมาในเรื่องที่ มีการเลือกปฏิบัติต่อ ภาคใต้และจังหวัดที่ไม่เลือกเขา ดังที่เราได้ยินว่า พัฒนาเฉพาะจังหวัดที่เลือกไทยรักไทยก่อนจังหวัดอื่นไว้ทีหลัง อันนี้คือผลกระทบมาก แล้วก็ ที่จริงก็มีปัญหาเรื่องนโยบายที่กระทบต่อภาคใต้หลายเรื่องเช่น
แก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นระบบประชาธิปไตยให้ 100% ที่สำคัญจะแก้ไขเศรษฐกิจปัญหา เศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ การเลือกตั้งเราล่วงเลยเวลามา 90 วันเรายังไม่มีนายกรัฐมนตรีเราไม่มีรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นที่สุดก็คือประเทศต้องหาทางออกให้ได้นะครับ ถ้าประเทศเดินหน้าต่อไปไม่ได้คนที่ เจ็บช้ำมากที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนยังหาทางออกไม่ได้วันนี้งบประมาณปี 67 ยังไม่ได้ประชุมนะครับ68 ก็กำลังจะมาถึง เรื่องเศรษฐกิจปัญหาก็ยังมีอยู่รัฐบาลรักษาการก็มี กรอบอำนาจหน้าที่ที่ทำอยู่นะครับ ผมและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจริงๆแล้ว 16 ท่านที่เราโหวตนะครับ เราก็หารือกันมีเพื่อนหลายคนที่ เห็นด้วยกับ แนวคิดแบบนี้แต่เพื่อนก็ได้โหวตไปก่อนมันโหวตไม่ทันนะครับเราก็เลยเห็นว่าเราเลยตัดสินใจชั่วโมงสุดท้ายว่า จะโหวตให้กับ คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่สำคัญในการโหวตครั้งนี้ไม่ได้ยืนยันว่าเราจะร่วมรัฐบาลนะครับเราพร้อมทำงานทั้งสองหน้าที่ทั้งร่วมรัฐบาลและเป็นฝ่ายค้านนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าการโหวตครั้งนี้จะเป็นการยืนยันว่าเราโหวตแล้วเราจะได้ขึ้นขบวนรถไฟครั้งสุดท้ายอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นความคิดของเราที่เรา คิดอยู่นะครับ ผมก็ต้อง กราบขออภัยนะครับ แฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่มีความคาดหวังว่าบางส่วนนะครับที่มีความคาดหวังว่าจะต้องไม่โหวตหรืองดออกเสียงบางส่วนก็บอกให้โหวตนะครับก็ต้องกราบขออภัยในฐานะที่เป็นตัวแทนเพื่อน
แต่มติพรรคแจ้งมาแล้ว
ปรากฏการณ์ในพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่มีการโหวตเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีมี16เสียง ไปโหวต ซึ่ง16เสียงนั้นขัดมติพรรค คุณชวนหลีกภัยผู้ใหญ่ในพรรค ปฏิเสธที่จะโหวตให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะยึดอุดมการณ์ของพรรค แต่สสที่มาใหม่อยู่ในซุ้ม ภาคใต้ ที่ได้เพราะบารมีของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ เป็นงูเห่าก่อการกบฏ มีการประสานงานกับกลุ่มพลังงาน นะครับ เป็นผู้ดำเนินการ ในการสนับสนุนบางประการ จนเป็นที่มาของการไปโหวตให้เศรษฐา16 เสียง สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือผ่านมาแล้ว แต่จากนี้ไปพรรคประชาธิปัตย์จะไม่เหมือนเดิม ผมเคยยกตัวอย่าง กลุ่ม10ที่มีการวางแผน ในพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกัน ระหว่างหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช กับนายไกรสรตันติพงศ์ ในการล่อ ฝ่ายซ้ายที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏว่าเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวใกล้เคียงกันแก้กำลังเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์อีก ความขัดแย้งในพรรคประชาธิปัตย์ที่กำลังขยายตัวมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ มีความจำเป็นอย่างสูง ที่จะต้องมีการทำให้พรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิม อาจจำเป็น จะต้องขับ บรรดา ผู้ที่ก่อการกบฏทราบว่าอาจจะไปอยู่พรรคการเมือง ฝ่ายซ้าย อย่างเพื่อไทย หรือ อาจจะไปภูมิใจไทย ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงแต่พรรคประชาธิปัตย์จำเป็นต้องทำท่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องการจะอยู่ต่อไป นี่คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ผมคนนอก ผมมองด้วยความปรารถนาดีว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เป็นพรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์ ตั้งวันที่ 6 เมษายน 2487 ถ้าจำไม่ผิด นะครับ มี พระแม่ธรณี บีบมวยผม เป็นสัญลักษณ์ ซึ่งจริงๆแล้วคนตั้งพรรคประชาธิปัตย์คนแรก คือ นายควงอภัยวงศ์หรือพันตรีควงอภัยวงศ์ น้องชายของราชเทวีของรัชกาลที่ 6 สัญลักษณ์พระแม่ธรณีบีบมวยผม จึงเป็นสัญลักษณ์ ของ พระนางสุรัตนานั่นเอง พรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์ นะครับ ที่กำลังแตกกระซ่านกระเซ็นแบบนี้ เพราะมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม กลุ่มบุคคลบางคนที่ต้องการถอนทุนยึด ผลประโยชน์เป็นสำคัญ ขัดต่ออุดมการณ์และเจตนารมณ์ของการจัดตั้งพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นพรรคการเมืองเก่าแก่โบราณ และอยู่คู่ประเทศไทยเป็นสถาบันทางการเมืองจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จึงเกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นแบบนี้ เกิดขึ้นมาหลายครั้ง พรรคประชาธิปัตย์ก็ผ่านพ้นมาได้โดยตลอด รอบนี้ผมก็มั่นใจนะว่าพรรคประชาธิปัตย์จะผ่านไปได้ และยังคงจะเป็นพรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์ต่อไป นะครับและปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์ หลังจากสิ้นท่านไกรสรตันติพงศ์แล้วพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแม้แต่คนเดียว มีแต่เพียงนักกฎหมาย นักธุรกิจการเมือง เข้ามาอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ ทำให้ พรรคประชาธิปัตย์ อยู่ในสภาพนี้ ต้องแสดงความเสียใจกับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ที่เหตุการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์เป็นแบบนี้แต่ก็ให้กำลังใจ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น วันนี้และวันหน้า บทเรียนวันที่เกิดขึ้นวันนี้ จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์แข็งขึ้น แรงขึ้น พิจารณาเอาว่าจะเอาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือคุณหญิงกัลยาโสพลพานิช มาเป็นหัวหน้าพรรค ถ้าปรับเปลี่ยนรอบนี้ แล้วแม่นยำในยุทธศาสตร์ ควบคู่กับยุทธศาสตร์ของชาติ พรรคประชาธิปัตย์ก็จะกลับฟื้นคืนมา เป็นเช่นเดิมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดก